สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันกับช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ ก็ลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรนี้นะคะ งวดวันที่ 14 เดือน 3 66 นะคะ หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดวันที่ 14 เดือน 3 66 นะคะ มีเด่นวิ่งรูดนะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลย แชนแนล ด้วยนะคะ สำหรับงวดวันที่ 14 เดือน 3 นะคะ ก็เป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะ สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดนะคะ สูตรนี้นะคะ เข้าทุกงวดนะคะ ไม่เข้าตัวเด่นก็เข้าตัววิ่งรูดนะคะ เด่นนะคะ เด่น 4 เด่น 4 วิ่งรูดนะคะ 2 นะคะ เด่น 4 วิ่งรูด 2 กับ 6 นะคะ เด่น 4 วิ่งรูด 2 กับ 6 เด่น 4 ก็ 40 41 42 43 นะคะ 44 45 46 47 48 49 นะคะ เด่น 4 วิ่งรูด 2 กับ 6 นะคะ เด่น 4 วิ่งรูด 2 กับ 6 สายรูดสายวิ่งห้ามพลาดนะคะ เด่น 4 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 นะคะ 3 ตัวตรงโต๊ดนะคะ 2 4 4 นะคะ 2 4 4 นะ 4 6 8 นะคะ 2 6 7 นะคะ 2 4 4 4 8 4 6 8 2 6 7 นะคะ 3ตัวตรงโต๊ดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งด้วยนะคะเด่น4วิ่งรูด2กับ6นะคะใครชอบก็สามารถ แคปไว้จดไว้นะคะใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านนะคะสูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ